ตรงนี้ปลอดภัยปลอดเลยไม่รู้นะโอเค อ่าน Socialcam ก่อน สวัสดี Socialcam กำลังปล้นสอบกับซอส
ขึ้นเลยปะขึ้นเลยปะ
พี่มา
อย่าเพิ่ง
เสียงเบา
ทุกคนรอ
ดาวย่อถอยครับดาวย่อถอยครับดาวย่อถอยครับ
ฉันเตรียมรถเสียง มาแล้ว รถใครอ่ะไม่ใช่รถเราใช่ไหม
ไปเอารถคันนั้นออกมาเข้าไปข้างในแล้วก็ดันรถคันนั้นออกมา
อันนั้นรถเราหรือเปล่า
คันไอ
อีโบลา
ถึกอ่ะ
ไปดันออกมา ไป
เข้าไปข้างในแล้วก็เสย
ซ้อนเลยซ้อนเลย
เจไดเจไดเจได
หมุนหมุน อุ๊ย ไปเลย
แหละ
เก่งมากโซด
เอาดิเอาดิเฮ้ยลงเราจะลง
เลยอย่าเพิ่งลง
เผาเลยปะเผาเลยปะ
ใจเย็น
เอ้ยอันนี้
พอพอพอ อุ้ยทำให้รถคว่ำดีกว่าไหมอ่ะ
รถเขาไปหน่อยดันรถ
ทำให้รถคว่ำดีกว่าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอสเดี๋ยวซอสเดี๋ยวซอส
ข้าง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 
ไปอีกไปอีก
ดันมาดันมาเลย เอา จี ที บี อ่ะดัน จี ที มันหนักกว่า
เออ เออ
ขวาขวาขวา
มันไม่คว่ำแล้วอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอพอพอ
น้ำมันเอาน้ำมันออกไปซ่อมเลยน้ำมันข้างหลังลาดเลย
น้ำมันลาด
น้ำมันลาด
เดี๋ยวเจ๊หญิงลงไปลาดให้ไหม
โอเค มีรถควันขึ้นรถพี่รถพี่บิงควันขึ้น
มันจะรีแล้วนะ
เดี๋ยวปลดล็อกให้เอาไหมครับ เอาไปขับเล่นไหมสักห้านาที
เงียบเงียบเงียบ
ใจดีจังเบยอ่ะ
ใจดี
น่ารักชมูเลยอู่อ่ะ
จริง ซอชอบเลยแบบเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวหนัก
อยากเป็นนักดับเพลิง ลูก
ดูนะคะดูรถ ดูรถในบ้านนี้ด้วยนะคะ
ออกนะระวังนะออกนะ
ดูนะคะเธอ
ระวังตำรวจ
โคตรโหดโคตรอันตราย
ว้าว
แทน
อูมามิ
สวยงามสุดๆเลยอ่ะ
อร่อยเลย
ครับเซเบตเซเบต
วันเนี้ย
รถสีเดียวกับพวกเราเลย
เขายืน
อีกสิบห้านาทีรีนะ
เล่นไหมรวม
รวมรวมรวม
รวมรวมรวม
อยากเล่นอ่ะ
อันนี้ต้องซ่อมรถก่อนหรือเปล่า
อันนี้ซ่อมแล้วครับอันนี้ซ่อมแล้ว
ซ่อมแล้วครับซ่อมแล้วไม่ได้ยินเลย
ทุกคนครับ เดี๋ยวเราอ่ะ เดี๋ยวเราอ่ะ จะเอารถ มันมีทางขึ้นทางขวามือไหม
มันมันมีแต่มันต้อง
มันเป็นบันไดทางขวา
อืม
มันขึ้นไปโดนแทงรัวๆครับมันต้องเข้าทางเดียวตรงนั้น
อ่าค่ะ
ทางนั้นดีสุดแล้ว
เข้าพร้อมกันได้อยู่
อืม เดี๋ยวบ๊ะจ่างว่าเราอ่ะจะเอารถไปจอดตรงข้างหน้าเขาเลย หมายถึงตรงนั้นนะแต่ว่าไม่ได้เอาเข้าไปในข้างในนะคะ แต่เราก็คือพร้อมบวกบนนั้นเลย ตรงแค่หน้าข้างหน้าปากเข้านะที่
หน้าเมื่อกี้ที่เราต่อต่อต่อกันตอนแรกใช่ไหมคะ
จอดอะ ใช่ใช่แต่ไม่ขวางรถเพื่อนนะ ไม่ให้แบบว่าขวางนะเนี่ยเราเราเลียงเลียงของขวาอย่างเงี้ยตรงถนนเลยโอเคไหม
โอเค
พร้อมอาวุธพร้อมควักไป
ระวังเขาเรื่องวิ่งขึ้นรถด้วยนะวางอาวุธไว้เลย
เขาบอกว่ามาแล้วมาแล้ว อันนี้อันนี้ไว้ตรงนี้ก็ได้
เพื่อนเร็วอีกครับเพื่อนเร็วอีกเพื่อนเร็ว
มามาเหอะมามา
ปกติปกติ
ลงแล้วล็อก
ทุกคนเรียงสาวๆเรียงแถวค่ะ ตรงนี้ค่ะสาวๆเรียงค่ะ
เ
รียงพร้อมหนึ่งสองสามไปฮะไม้เข้าเลย เข้า เข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลยไม่ต้องรอ
คนไหนชื่อเอฟ
อย่างเงี้ยคน
ไม่ต้องขึ้น
สวยสวยอ่าอุ้ม
เออ
พี่แมรี่ถอยนะ
ไปไปหมูหมูข้าง
เฮ้ย
อุ้มอุ้มแล้ว
แล้วไปไปซอสมา
เอาแม่งดิ
เอาเอาลงเอาลงข้างล่างลง
ไม่คนอื่นเขาไปรีกันหมดแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ข้างบนมี
ใครได้
ข้างบน
รีกันหมดแล้ว
เขารีข้างบนข้างบนเพียบ
มา
โอ๊ย หนูนอก
<gasps>
อุ้มแมรี่อุ้ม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 
สวย โอเค อุ้ย ฟิว
พี่โตอ่ะไม่อุ้มมา ไปไปไปเอาคนเดียวพอไป
ซอสซอสซอส ซอส
พี่แมรี่อยู่ไหนพี่แมรี่
อยู่นี่อยู่นี่
ไปพี่ไปพี่ไป
ซอสไป
เออเออไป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 
ซอสไป ซอสไปแล้ว ซอส
ให้หมอให้หมอไปไปไปขึ้นไปเลย
ไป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 
ที่เหลืออยู่ตรงนี้นะตีมตีมขึ้นรถมา
พิมพ์ในดักแชทหรือเปล่าว่าอุ้ม เอาไปหนึ่งนะ
เอาไปทิ้ง ใช่ ที่จะป้อนหรือหนูจะป้อน
หนูขอป้อนได้ไหม
<laughs>
หนูจน
ป้อนไม่เป็นน่ะ
ป้อนยังไงอะพี่
ทำไม่ได้เขาห้ามพูดเขาพูดเขาโดนสิ
โอเคโอเคเราพูดคนเดียว
ดีไหม
เหงาไหม
อ่ะอ่ะได้เซตด้วย
โอเค อ๋อบอกว่าหนุนหนุนกับใครเอาไปสอง โอเคเราตึงมาก
เราหนึ่ง
โอเค เด้งอีกแล้ว พี่ติ๋มกับพี่บาอุ้มอีกหนึ่ง
เราพิมพ์ไปแล้วใช่ไหมว่าเราหนึ่ง
ใช่พิมพ์แล้วแมรี่ซอส เราก็ตึงแล้วเนี่ย
เหมือนนั้นเหมือนนั้นเลย แต่พี่เขาส่งกล้องใส่อ่ะ
อุ๊ย
ใครก็ไม่รู้พี่พวกพี่เขาเลยสั่งสั่งสั่งแบบว่า
ทำอะไร
เอากล้อง เออ
เราปล้นได้ไหม
ได้ดูพ้นได้ดี
โอเค
ไม่เคย ไม่เคยเหมือนกันนะ
ซอสเอาเวอร์
โอเค เออก็ต้องซ้อนสิซ้อนดีอ่ะ
โอเค เริ่มเก็บอาวุธหรือเปล่าเนี่ยโอเค ซอสไป
ฉันตื่นเต้นไม่เคยมาก่อนนะ
ไปไกล ซอสเก่งมากซอสเก่งมากพวกเราเก่งมากสาวหัวส้มเก่งมาก
สุดมาก
สุดที่สุดเลยเมื่อกี้แมรี่เก็บสองด้วย
อ้า ดีมากได้ยินแต่ซอสซอสซอสหัวไม่เชื่อ แล้วก็เรียกซอส ซอสไปทางไหนก่อนนี่วะ
เรียกซอส อุ้มศพได้เลยเรียกซอส เรียกคู่หัวนะ
หูแตกไปแล้วมั้งนอกจากตายแล้วยังหูแตกไปอีก
คอมโบคอมจอย
เอาตรงไหน
อุ้ยมาอีกแล้วด็อกเซฟ ว้าวซอสเก่งมาก โอ้พี่เจ้าหญิงกับมิลินอุ้มหนึ่ง อลิสอุ้มอีกหนึ่ง โอ้ยลืมเพิกกีฟตรงซอส
พี่ปล่อยศพพี่ไปศพมาให้หนูเดี๋ยวพี่ซ่อมรถ
โอเคไป โอเคซ่อม
ทำไงวะเฮ้ยศพหาย
ซอสซอสซ่อมไหลซ่อมไหล
ซ่อมรถไง โอ้ยศพนี่ตายยาก พี่ศพตายยากอะศพไม่ตายพี่ศพมันมันกิ้งได้
ไปตรงกลางบนเขา ซอสขึ้นไปบนกลาง โอเค
มันต้องวางศพก่อนไหม
วาง
อะไรเหรอ
ซอส
มันเหนื่อยอะ
เอามาตรงนี้ ตรงนี้
ตรงไหนมาสิ
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นี่ปลอดภัยปลอดเลย
ไปแล้วนะ
โอเค อ่าน Socialcam ก่อน สวัสดี Socialcam กำลังปล้นศพกับซอส ซอสเก่งมาก
คุกเข้า
ซอสได้อะไรมาบ้าง
อุ้ยอันเจลเอาไม่ได้
เป็นไงบ้างซอส
อุ้ย เอามาหมดเลย พี่หนูกลัว
โอเคไปแล้วนี่นี่
ยังยังเดินไม่ได้หนูเดินไม่ได้
นี่ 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 ซอสเดินได้ยัง
ไป
ซอสไป
เร็วเร็วไปเลยซ่อมรถ
นี่ โอเค ไป โอเค เราเก่งมาก สวัสดีค่ะคุณดิสโก้ สมเลยโอ้ยลืมเสียง
พี่หนูลืมปล้นโทรศัพท์
ซอสก็ไปเอา
มันปล้นไปแล้วเดี๋ยวเคสมันขึ้นโดนเข้าปาก
อะไร
นี่คือการปล้นของหนูหนูเอาข้าวมาสามจานแล้วหนูก็เอาข้าวที่เขาเขาคนเนี้ยเขาไปเกี่ยวข้าวมาหนูก็เอามา
โอเคแบ่งกันคนละจาน โอเคเราต้องปล้นทรัพยากร
ใช่ข้าวแพ็คเขายี่สิบกว่าอันหนูเอามาหมดเลย
บอกก่อน โอเค
รายงานเลยสอดปล้นสำเร็จ
โอเครายงานเรียบร้อยบอกว่าซอสเก่งมาก
เสียแล้วเขาบอกว่ารีไหนมันหมดเวลาแล้วนี่
อ๋อดูก่อนนะ
ใช่ไหม โคตรเหนื่อยเลย
ทุกคนทุกคนกำลังกลับพี่ติ๋มพี่บะอะไรอะรอรอรอดยัง
เอาสิ ตำรวจได้เหรอ
ซอนเจ็บคอ
เออหนูเจ็บคอ
เดี๋ยวแย่แล้ว
ทีหลังบอกด้วยนะว่าต้องเอาโทรศัพท์เขา
โอเคโอเค
เข้าเปลือกไม่เอาแล้วหนักกับกระเป๋า
เอามาทำไมเข้าเปลือก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปแพ็คไปแพ็คเอง
โอเคโอเค
เติมน้ำมันได้ไหม
โอเคได้ มา
เดี๋ยวเอาไปแพ็คต่อเองก็ได้วะ
เย้
ได้เงินมาอีกเก้าสิบบาท
ว้าว
ไอ้เขียวชนะสะใจบนร่างกายอันไร
ดีใจดีไหมเนี่ย
เปิดกระเป๋าหน่อย
วิญญาณของไอ้แดงแต่ไม่นานมันตายด้วยบ่วงกรรมอันร้อนแรง
โอเค หมดแล้ว
เอาชีแป๊บมึง
เฮ้
สุดยอด
ย
เรารวยแล้วซอส
แบ่งกัน
เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง
ไม่เสียแรงที่
ทุกคนต้อง
โอ้โหจอม
ไม่ลงไอ้ขอบ
เรียกกูว่าสิงใหญ่
โจร จอมโจรหัวส้ม
และใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า
สุดยอดมันน่ากลัวแบบนี้เอง คนนั้นน่าจะอยู่แตกน่ะไปไปเจอไหนนะที่บอกไหม
พ่อแม่
ร้อยแปดสิบสนามม้า ตอนตอนปล้นข้าวเปลือกแต่โทรศัพท์ไม่ปล้น
พ่อแม่
เออ มันเข้าเปลือกกูขอยอมเว้ย
โอ๊ย กูจะบ้า
How you like